สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ผมมาเล่าเรื่องต่อ ใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดของนิทานเซนที่ผม ได้รวบรวมมาเล่าแล้วยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ จะมีเรื่องราวต่อๆไปอีกมากมายที่ผมจะเริ่มเล่าเรื่องแล้วก็มี vlog อีกมากมายนะครับผมใครอยากให้ผมทำอะไรบอกได้นะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ เริ่มเรื่องกันเลยดีกว่านิทานเซนเรื่องแน่หรือ ท่านอาจารย์โตซุยท่านชอบธุดงค์แสดงธรรมไปเรื่อยๆไม่ติดวัดพอแสดง ธรรมที่ไหนคนติดมากเข้าท่านก็จะย้ายไปที่อื่นเป็นเช่นนี้ตลอด จนมาถึงวัดสุดท้ายเมื่อท่านแสดงธรรมแล้วท่านก็ประกาศว่าท่านจะหยุดแสดงธรรมด้วยปากแล้วจากนั้นตัวท่านก็หลีกเร้นไปโดยไม่ทิ้งร่องรอย ไม่มีใครทราบว่าท่านไปอยู่ที่ไหน ต่อมาเนื่องจากเป็นผู้ที่มีลูกศิษย์มากศิษย์ของท่านคนหนึ่งจึงไปพบท่านเข้าโดยบังเอิญท่านอาศัยปะปนอยู่กับพวกขอทานใต้หลืบสะพานแห่งหนึ่งในเมืองเกียวโต ศิษย์ผู้นั้นดีใจมากจึง ขอฝากตัวอยู่ด้วยท่านอาจารย์มองดูศิษย์ไม่ได้บอกรับหรือปฏิเสธเพียงกล่าวว่า ถ้าอยากร้องอยู่ก็ดูลองดูหากเห็นว่าอยู่อย่างฉันได้ฉันก็ไม่ว่า ดังนั้นศิษย์ผู้นั้นจึงได้ติดสอยห้อยตามใช้ชีวิตและปฏิบัติตัว เหมือนท่านอาจารย์ตลอดเป็นการบังเอิญเหลือเกินที่ต่อมาเพียงวันเดียวหลังจากไปเที่ยวขออาหารมาแล้วเกิดมีขอทานที่อยู่ใต้สะพาน เดียวกันล้มป่วยตายลงคืนนั้นท่านอาจารย์และศิษย์จึงนำ ไปฝัง พอกลับมาท่านอาจารย์ก็ล้มตัวลงนอนอย่างพักผ่อนอย่างสบายส่วนศิษย์ไม่อาจข่มตาหลับลงได้นอนกระสับกระส่ายทั้งคืนจนรุ่งเช้า พอรุ่งสว่างศิษย์ก็รีบเตรียมตัวออกไปขอทานกับท่านอาจารย์แต่ท่านอาจารย์กลับหันมาบอกว่า วันนี้ดี เราไม่ต้องออกไปขอทานก็ได้อาหารขอทานที่ตายไป ที่เขาขอมาเมื่อวานยังเหลืออยู่นั่นไงเอามากินกันเถอะ ว่าแล้วท่านอาจารย์ก็เขี่ยแบ่งอาหารให้ศิษย์และตัวท่านก็กินเอากินเอาส่วนศิษย์ได้แต่นั่งดูกระอักกระอ่วน ไม่อาจกลืนได้แม้สักคำเดียว ท่านอาจารย์จึงว่า ฉันว่าแล้วเธออยู่อย่างฉันไม่ได้ร้องเธอไปเถอะอย่าพยายามติดตามฉันอีกเลยท่านอาจารย์จะนึกว่าจำเป็นถึงขนาดนี้หรือถึงต้องลดตัวขนาดนั้นเหรอแต่ถ้าคิดให้ลึกแล้วลาภสักการะชื่อเสียงพัดยศกระทั่งสิ่งที่คนในวัดเขาเทิดทูนบูชาคือความเป็นพระอรหันต์มันจะเป็นอะไรกันนักหนาใช้ทำประโยชน์อะไรได้เมื่อสิ่งที่กล่าวถึงนั้นเป็นเพียงปิดฉลากว่า เป็นนั่นเป็นนี่เท่านั้น แล้วฉลากที่แท้จริงเป็นอย่างไรท่านพอจะ ไปอยู่ท่านอาจารย์โตซุยหรือไม่ เรื่องต่อมาผู้เดินตาม มีสามเณรรูปหนึ่งเดินทางไปกับท่านอาจารย์ของตนที่เป็นพระอรหันต์สามเณรแบกถุงย่ามเดินตามหลังท่านอาจารย์ระหว่างทางได้คิดตั้งความปรารถนาพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณหรือก็คือพระอรหันต์นั่นเองในขณะที่คิดพระอรหันต์ผู้เป็นอาจารย์ก็เรียกถุงย่ามมาถือไว้เองและให้สามเณรเดินนำหน้าตัวท่านเองก็เดินตามหลังเดินไปสักพักสามเณรก็เลยคิดว่า พุทธภูมินั้นบรรลุง่ายไม่ใช่บรรลุจะง่ายได้เลยต้องบำเพ็ญเพียรบารมีหลายอสงไขยอสงไขยคือหลายพันปีนะครับผม กว่าจะได้ตรัสรู้คิดท้อแท้จึงคิดปรารภแต่เพียงอรหันต์ภูมิเท่านั้น ฝ่ายพระอรหันต์ผู้อาจารย์ก็เรียกสามเณรให้กลับมาถือย่ามเดินตามหลังท่านตามเดิมเดินไปอีกหน่อยสามเณรองค์นั้นก็กลับคิดว่าจะท้อถอยไปทำไมเมื่อตั้งใจมุ่งต่อพระโพธิญาณก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคบรรลุให้ได้พอคิดถึงเช่นนั้นอาจารย์ก็กลับเรียกย่ามไปถือแล้วก็ให้สามเณรเดินนำหน้าอีกสามเณรผู้เป็นศิษย์นึกแปลกใจการกระทำของอาจารย์จึงถามขึ้นมาว่า ท่านอาจารย์ทำเช่นนี้ประสงค์อะไรกับผมไม่เข้าใจเลย เจ้าไม่รู้หรือว่าเมื่อเจ้าปรารถนาพระโพธิญาณจิตเจ้าสูงและยิ่งใหญ่กว่าเราเราเพียงอรหันต์ภูมิแม้จะหมดอาสวะแล้วก็ตามในฐานะที่เราเป็นอรหันต์จึงต้องเคารพผู้มีปณิธานต่อพุทธภูมิเดินนำหน้าอาจารย์อธิบายกระผมเป็นเพียงปุถุชนและก็เป็นเพียงความตั้งใจเท่านั้นยังไม่ได้บรรลุสักนิดฉะนั้นท่านอาจารย์จึงคิดเช่นนั้นสามเณรแย้ง เจ้าอย่าดูแคลนในสิ่งที่เป็นเพียงความปรารถนาเมื่อใจเกิดธรรมย่อมเกิดเมื่อใจดับธรรมย่อมดับ อำนาจใจที่มุ่งต่อพุทธภูมิแม้เพียงชั่วขณะจิตก็จัดว่ายิ่งใหญ่แล้วเราจึงต้องเคารพท่านอาจารย์ตอบ ในเรื่องนี้สอนได้หลายอย่างนะครับสามารถสอนได้ว่า ถ้าคุณเนี่ยตั้งใจปรารถนาอะไรแล้วก็ตามเนี่ยคุณห้ามยอมแพ้ท้อถอยมันเด็ดขาดคุณต้องสู้มันต่อไปเชื่อผมเลยครับ เรื่องต่อมายังมีแสง มีพระอาจารย์รูปหนึ่งแตกฉานในพระไตรปิฎก คราวหนึ่งศิษย์ของท่านรูปหนึ่งได้ไปศึกษาเซนเมื่อสำเร็จผลก็กลับมาปฏิบัติรับใช้อาจารย์ตามเดิมของ วันหนึ่งท่านอาจารย์องค์นั้นกำลังค้นคว้าพระไตรปิฎกอยู่ในห้องแล้วก็มีผึ้งตัวหนึ่งกำลังบินวนเวียนเพื่อจะหาทางออกไปให้พ้นห้อง ผึ้งบินไปผึ้งบินมาไปชนกระดาษแก้วที่หน้าต่างวนเวียนไปมาทางออกหาทางออกไม่ได้ ศิษย์ผู้นั้นจึงกล่าวว่า ผึ้งตัวนี้โง่จริงมาบินหาทางออกในที่ที่ไม่ใช่ทางเพราะติดอยู่เพียงกระดาษแล้วกระดาษแก้วจะมามัวชอนชัยหาประโยชน์อะไร ศิษย์หมายเตือนอาจารย์แต่ท่านอาจารย์ก็ยังไม่เข้าใจวันหนึ่งท่านอาจารย์อาบน้ำอยู่ก็เรียกศิษย์ผู้นั้นมาขัดตัวถูตัวศิษย์ขัดถูไปพูดขึ้นมาลอยๆว่าน่าเสียดายน่าเสียดายวิหารสวยๆใหญ่ๆเช่นนี้แต่ไม่มีพระพุทธรูปไว้บูชาอาจารย์ได้ยินก็หันมามองดูศิษย์แล้วก็แต่ศิษย์ก็กลับพูดต่อไปอีกว่า ถึงแม้ไม่มีพระพุทธรูปแต่ก็ยังมีแสงสว่างอาจารย์อดไม่ได้จึงพูดขึ้นมาว่า เจ้าพูดอะไรกันตั้งแต่เจ้าไปเรียนเซนมานี่ดูเจ้าแปลกไปที่เจ้าพูดตะกี้เจ้าหมายถึงอะไร ท่านอาจารย์ท่านมีอุปการะคุณมากผมจะบอกความจริงให้ที่ท่านอาจารย์ใช้เวลามากมายศึกษาพระปริยัติธรรมนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะท่านอาจารย์จะได้เพียงปัญญาที่เกิดจากการฟังและการนึกเท่านั้นแต่ปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัตินั้นท่านอาจารย์ไม่มีเลย ผมจึงเสียดายวิหารใหญ่ไม่มีพระพุทธรูป วิหารใหญ่ไม่มีพระพุทธรูป คือขาดความรู้แจ้งเห็นจริงในใจท่านเองแต่ท่านอาจารย์ยังรู้สึกเอะใจแสดงว่าท่านยังมีเชาอยู่รู้เท่าอยู่บ้าง ผมจึงแม้จะขาดพระพุทธรูปแต่ยังมีแสงสว่าง ในนิกายเซนนั้นถือว่าการเขย่าธาตุรู้ในตัว ซึ่งมีอยู่แล้วตามธรรมชาติให้ผุดขึ้นมานั้นเป็นจุดสำคัญที่สุดและท่านล่ะ คิดจะเขย่าบ้างหรือยัง โอ้นิทานเรื่องต่อมาสอนวิชาเซน มีขโมยที่เพิ่งหัดกระทำจารกรรม ลอบเข้าไปในบ้าน หลังหนึ่งซึ่งมีเพียงตาหลานเมื่อเข้าไปแล้วก็ลงไปแอบซ่อนอยู่ในใต้เตียงนอนของชายชราบังเอิญว่าชายชราได้อุ้มหลานมานั่งเล่นบนเตียงนอนของนั้นเองหลานชายซึ่งยังเล็กอยู่กำลังเล่นผลส้มปรากฏว่าได้ทำผลส้มกิ้งหลุดมือหายไปใต้เตียงขโมยหน้าใหม่ตกใจคิดว่าเฮ้ย ชายชราจะก้มลงมาเก็บแล้วคงเห็นตนแน่ก็เกิดปัญญาขึ้นจึงหยิบผลส้มเอาไปวางข้างๆรองเท้าชายชราชายชราก็ก้มลงไปเก็บ ขณะที่ก้มลงนั้นเท้าของแกก็ไปเหยียบถูกส้มที่วางอยู่ข้างรองเท้าแกรู้ทันทีเลยว่าพี่ชาย ชายชรานี่หว่าเอาไหม พี่ชาย <coughs> พี่ชายที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงออกมาเสียดีกว่าขโมยตกใจรู้ว่าเจ้าของรู้แล้วก็คลานออกมาแต่โดยดีกราบไหว้อ้อนวอนยกโทษชายชราจึงบอกว่า แกเป็นคนมีปัญญาเหมือนกันแต่ยังไม่ถึงที่สุด แกเริ่มงานจรกรรมมานานเท่าไหร่ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ ขโมยตอบแกมีครูสอนบ้างไหมชายชราถามไม่มีเลย หัวขโมยตอบไม่มีครูสอนก็มักพลาดอย่างนี้ฉันประกอบจารกรรมมา10 กว่าปีไม่เคยถูกจับเลยวันนี้แกเข้าบ้านโจรอย่างฉันแต่ฉันไม่เอาโทษแกหรอกชายชราเปิดเผยความจริงออกมา หัวขโมยพอรู้เรื่องก็อ้อนวอนขอเรียนวิชาจารกรรมจากชายชราชายชราก็ตอบตกลงแต่มีข้อแม้ว่าแกสอนอะไรหัวขโมยต้องปฏิบัติตามทุกอย่างแล้วก็กำหนดจะพาไปขโมยที่บ้านเศรษฐีในคืนวันพรุ่งนี้เมื่อถึงเวลาทั้งสองก็ลอบเข้าไปในบ้านเศรษฐีผู้คนกำลังนอนหลับสนิทชายชราได้เปิดหีบสมบัติซึ่งเป็นหีบโบราณขนาดใหญ่สามารถบรรจุคนได้สบายๆแกขนเอาสมบัติออกจากหีบจนหมดแล้วสั่งให้หัวขโมยเข้าไปอยู่ในหีบ ชายชราปิดหีบสมบัติและลั่นกุญแจปล่อยทิ้งไว้ตนเองรีบหลบหนีออกมา ฝ่ายขโมยพอถูกวิธีนี้เข้าก็ตกใจเป็นที่สุดคิดว่าเสียรู้ขโมยแก่เสียแล้วจึงครุ่นคิดหาอุบายหาทางออกอยู่ครู่ใหญ่ก็คิดออกด้วยสมัยโบราณคนจีนไม่ว่าหนุ่มหรือแก่จะไว้ผมยาวกันทั้งนั้นและรัดเกล้าด้วยเป็นมวยไว้บนศีรษะหัวขโมยหนุ่มจึงแก้รัดเกล้าปล่อยให้ผมสยายยาวรุงรังฉีกเสื้อขาดวิ่นคล้ายดูภูตผี แล้วทำเสียงตึงตังอยู่ในหีบ ข้างเศรษฐีได้ยินเสียงก็ตกใจงัวเงียลุกขึ้นมาเปิดหีบดูพอเห็นเจ้าขโมยก็ทำเสียงกรีดร้องหลอกหลอน จนเศรษฐีขวัญหนีดีฝ่อคิดว่าเป็นปีศาจเลยล้มสลบลงไป ขโมยหนุ่มในโอกาสรีบหลบหนีออกไปแล้วไปต่อว่าชายชราต่างๆนานาชายชราจึงอธิบายว่า ถ้าฉันไม่ทำให้แก อย่างนี้ปัญญาของแกจะเกิดหรือแกจงรู้เถิดว่าความสามารถนั้นถ่ายทอดกันไม่ได้เพราะเป็นของแต่ละคนแต่ละคนฉันทำเช่นนี้ก็เพื่อปลุกปัญญาแกให้เกิดเมื่อถึงคราวอับจนจะได้นำออกมาใช้แก้ไขได้เองแกจะมัวแต่พึ่งคนอื่นตลอดเวลาจะมีประโยชน์อะไรถ้าวันหนึ่งไม่มีคนแนะนำแกจะไม่ตายหรือเมื่อถึงคราวอับจนจงแก้สะ จนแกสามารถหลุดออกมาได้เช่นนี้จึงใช้ได้ ขโมยหนุ่มพยักหน้าฟังดังนั้นก็เข้าใจ ในรูปแบบการสอนแบบเซนนั้นก็ไม่ใช่วิธีการแบบการป้อนข้าวป้อนน้ำแต่ตั้งใช้โจทย์เพื่อให้ขบคิดขึ้นมาโดยไม่แนะอะไรออกไปเน้นเซนจึงมีปริศนามากมาย ท่านล่ะพร้อมที่จะทำแบบโจรหรือ โจรเฒ่าหรือไม่